สวัสดีค่ะ พบกับ real parenting dot com อีกแล้วค่ะ วันนี้ไปอยู่ที่ BNK studio ค่ะ อยู่กับครูซัง วันนี้ครูซังจะมาสอนทำซองใส่กรรไกรน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็สามารถดัดแปลงไปเป็นซองใส่ดินสอให้กับลูกน้อยได้ด้วย เดี๋ยวเริ่มกันเลยไหมคะพี่ซัง
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องมารู้จักกับพวกวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในครั้งนี้กันก่อนค่ะ ตอนแรกอย่างแรกที่ต้องมีก็คือ pattern นี่ก็จะเป็นส่วน ถ้าเกิดเราทำเราจะเห็นนี่คือตัวตัวส่วนที่ใส่กรรไกรเข้ามาแล้วก็สายรัด
ตัวซอง
แล้วก็ลวดลายแล้วก็หูประกอบมาจะเป็นรูปยีราฟ
อ๋อ
นี่ แบบอันนี้คือดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เค สตูดิโอ ดอท คอม นี่แหละ
โหลดฟรีไหมคะพี่ซัง
โหลดฟรีเลยเป็นพี
อ๋อ
ดี เอฟ ไฟล์แล้วเราก็ปริ้นออกมาขนาดเท่า เอ สี่ แล้วก็ต่อมาผ้านี่เขาเรียกว่าผ้าสำลี
ก็ ผ้าสำลี
สามารถหาซื้อได้ตามความหนาบางก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าตกเมตรหนึ่งนี้ก็คือไม่กี่สิบบาท
โอเคต่อมาเป็น
แล้วก็ มีกาว แล้วก็กระดุมเผื่อไว้เผื่อเราตกแต่งอยากจะติดกระดุมเพิ่มเติมก็ได้แล้วแต่จินตนาการเราแล้วก็ได้ เอาไว้เย็บเนาะ <laughs> แล้วก็ต่อมาเข็มหมุดเข็มหมุดก็เอาไว้ยึดผ้าเข้าด้วยกันก่อนที่จะเย็บมันจะได้ไม่เคลื่อน แล้วก็อันนี้นี่คือตาของตุ๊กตา <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นกระดุมแปะ อันนี้เป็นเมจิกเขียนผ้า อันนี้ที่เลาะค่ะที่เลาะ <laughs> เผื่อว่ามันเกิดมีอะไรที่เราเย็บผิดพลาดไปเราก็เลาะได้ แล้วก็ต่อมากรรไกร กรรไกรก็ต้องมีประมาณสามอัน เป็นหลักๆ
อืม
กรรไกรตัดกระดาษก่อน แล้วก็กรรไกรตัดผ้า แล้วก็กรรไกรตัดเศษได้ ครบแล้ว
ครบแล้ว เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกก็พอเราต้องเริ่มที่ pattern
ตัด pattern
ตัดก่อน ตัดออกมาเป็นชิ้นๆ ตัดพอดีเส้นเลยนะคะ ไม่ต้องเผื่อ อันนี้มันไม่ต้องเผื่อเย็บเผื่อลุ่ยอะไร เพราะมันเป็นผ้าตัวที่เราใช้เรียกว่าผ้าสำลีเนี่ยมันไม่ลุ่ยอยู่แล้ว
อืมตัดให้มันพอดีกับชิ้นไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตัดพอดีเลยค่ะ พอเราตัดชิ้นส่วนครบหมดแล้วมันจะมีประมาณแค่สี่ชิ้นเอง
ค่ะ
แต่ว่าอย่างตัวกลมๆเนี้ยเราต้องตัดให้มันออกมาเป็นประมาณ สามถึงสี่ วงกลม เพราะมันเป็นลายของมัน
อ๋อ
อย่างเนี้ยเราก็ต้องตัดทบผ้า อันนี้หูเราต้องตัดสองชิ้น ก็เดี๋ยวรายละเอียดมันจะมีเขียนในตัว
อืม
พี ดี เอฟ ไฟล์ งั้นนี้เราจะลงมือสาธิตกันเลยนะ
โอเค ลงมือกันเลยค่ะพี่
โอเค ตัวยีราฟเราสีแดงดีกว่า
ใช่สดใสเหมาะสำหรับเด็ก
ใช่ บางคนไม่รู้ว่าทบผ้านี่มันคืออะไรหรออะไรเงี้ย อธิบายให้ฟังว่ามันคือการพับผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ๆพับครึ่งหนึ่ง
พับครึ่งนึงแล้วก็เอาแพทเทิร์นวาง แบบนี้ปึ๊บ ก็เข็มกลัดกลัด เข็มกลัดก็ยึดเอาไว้ก็แทงให้ทะลุผ่านผ้าทั้งสองผืนนี้นะคะ ต่อมาเป็นลวดลายของยีราฟ
ลายของยีราฟเอาสีเขียว
ยีราฟมันก็เป็นลายจุดใช่ไหมคะ ทีนี้สีเราก็แล้วแต่จินตนาการเลยนะ ไม่ต้องแบบเป็นสียีราฟจริงๆก็ได้ ก็ทำเหมือนกันนะคือวาง pattern แต่ทีนี้เนี่ยลายเราต้องการทั้งหมดสามจุดใช่ไหม เราก็พับ ผ้า อะไรตัดก่อนเพื่อความสะดวก ตรงนี้เป็นอีกอันนึงก็คือเป็นตัวสายรัดตรงด้ามจับกรรไกรค่ะ
ค่ะ
เราก็ทำเป็นสีแดงเหมือนกัน แต่สายรัดนี่เราต้องการแค่อันเดียว เราก็กลัดเป็นผ้าแค่ชั้นเดียว แล้วก็หูยีราฟค่ะ หูยีราฟต้องการทำสองอันก็เดี๋ยวตัดผ้าสองผืนติดกัน เสร็จแล้วเราก็เริ่มตัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะยากนะ เราแยกตัดออกชิ้นๆก่อนใช่
แยกชิ้นก่อน
เพื่อความถนัด หยิบเข็มมาเตรียมไว้ค่ะ คราวนี้
เราก็จะเริ่มทำการเย็บกันแล้ว
เราก็จะเริ่มเย็บแล้ว ทีนี้เราต้องออกแบบลวดลายนิดหน่อยว่าตัววงกลมของยีราฟเนี่ย มันจะลายมันจะอยู่ตรงไหน นี่น้องลูกปลาก็จะช่วยกันวางอ่ะเรียบเหลื่อมไปเหลื่อมมาก็ได้นะคะ แล้วก็พอเราได้จุดที่เราต้องการแล้วอะเราก็เอาเข็มกลัดมากัดไว้ ทีนี้เนี่ยเวลาเราทำงานประดิษฐ์พวกรายละเอียดเล็กๆเนี่ยค่ะ เราต้องเย็บมือ
เสร็จแล้วค่ะลายเรียบร้อยแล้วต่อไปทำอะไรคะพี่
ทำลวดลายเสร็จแล้วเราก็จะมาหาตำแหน่งที่จะติดหูของยีราฟต้องติดให้ลึกลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเย็บเนี่ยเราจะต้องเย็บเลยขอบผ้าเข้าไปกลัวว่าถ้ามันเอาหูเข้าไปไม่ลึกเนี่ยมันจะหลุดใช่ ค่ะ ทีนี้เราติดแล้วเราได้ตำแหน่งแล้ว เราก็โอเค หลังจากนี้ต้องไปเย็บ เพราะว่านี่มันเริ่มเป็นพื้นที่กว้างแล้ว เราก็ใช้จักรเย็บผ้าได้
โอเคค่ะ
ขั้นต่อไปต้องตกแต่งลูกตาเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือว่าเราต้องติดตัวสายเนี่ยค่ะที่มันจะล็อกด้ามจับของกรรไกรเนี่ยเอาไว้กับถุงนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูก่อนว่ามันต้องเป็นแบบนี้
อื ม
ปึ๊บ แล้วสายที่เรากำลังจะทำเนี่ยค่ะมันจะต้องติดอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวเราก็เย็บตรงนี้ เพื่อความรวดเร็วเนอะเราก็เลยจะมาช่วยเย็บอีกฝั่งหนึ่งของกระดุม
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวเราก็จะมาประกบกันตอนนี้เราก็ลงมือเย็บเลย นี่เราก็มาประกอบกันค่ะที่น้องลูกปลาเย็บกระดุมเอาไว้ให้ใช่ไหมคะ
โอเค ค่ะ
นี่เวลาที่เราติดเราก็จะติดเป็นกระดุมแป๊กอย่างนี้ปึ๊บ แต่ว่าเราตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามแบบว่าความคิดสร้างสรรค์เรา
ค่ะ
อย่างเช่นอันนี้เราก็ติดกระดุมเพิ่มไปให้มันดูมีสีสันเพิ่มมาก
จะได้
อืม
โอเค
อย่างนี้ค่ะ
เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นซองใส่กรรไกรน่ารักน่ารักรูปยีราฟ
ใช่แล้วก็เวลาที่วางไว้เนี่ยก็จะไม่บาดมือด้วยเวลาจับก็ปลอดภัยกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อปลอดภัยสำหรับเด็กๆด้วย
ใช่ค่ะ
ดัดแปลงได้ด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ เอาไปเป็นแบบที่ใส่ดินสอ
ใช่ที่ไหนสอบก็ได้ค่ะอย่าลืมดาวน์โหลด
ของลูกๆได้ด้วย
pattern ได้
ที่
ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท บี เอ็น เคสตูดิโอ ดอท คอม นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวดูว่าเราจะมีอะไรมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันอีก
ใช่
นะคะโอเค
วันนี้ป้าขอบคุณพี่ซังมากนะคะ ที่มาช่วยสอนวิธีทำซองใส่กรรไกรน่ารักน่ารักอันนี้ให้ค่ะ แล้วก็พบกับ real parenting dot com ได้ใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย